ค่ะก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับในชั่วโมงนี้นะคะ เราก็อยู่กันในรายวิชาของ คณิตศาสตร์เพื่อธุรกิจเบื้องต้น1นะคะ วันนี้เราก็จะมาต่อกันในเรื่องของการตั้งราคาขาย นะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวครูจะขอสรุปนะคะ เรื่องที่เราได้เรียนกันไปนะคะ เมื่อชั่วโมงที่ผ่านมาก็คือเรื่องของ Markup นะคะ สูตรที่เราจะเจอในการหา Markup นะคะ หลักๆที่เราจะต้องนำมาใช้นะคะ สูตรแรกค่ะราคาขายนะคะ ราคาขายเท่ากับต้นทุนสินค้าบวกกับ Markup อันนี้เราสามารถหาได้นะคะ หรือ อีกกรณีหนึ่งนะคะ ถ้าเราต้องการหา Markup นะคะ นักเรียนดูการแก้สมการปกติเลยเนาะ เราก็แค่ย้ายต้นทุนสินค้าไปลบนะคะ เราก็จะได้สูตรการหา Markup โดย Markup นะคะ ก็คือเท่ากับราคาขายลบด้วยต้นทุนสินค้านะคะ สูตรต่อมานะคะ อันนี้ที่เราได้ทบทวนกันไปเมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะ ก็คืออัตรา Markup เมื่อเทียบกับต้นทุนสินค้า ตอนนี้คุณครูเปลี่ยนสีไว้ให้นะคะ เพื่อเน้นย้ำคำว่าเทียบกับต้นทุนสินค้า วิธีการที่เราจะหาก็คือให้เรา ใช้ Markup นะคะ หารด้วยต้นทุนสินค้านะคะ ผลที่ได้ออกมาเนี่ย เราก็จะเทียบออกมาในรูปแบบของเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละนั่นเองนะคะ เช่นเดียวกันอีกหนึ่งสูตรนะคะ ก็จะเป็นการหา อัตรา Markup นะคะ เมื่อเทียบกับราคาขาย เห็นไหมคะ คุณเน้นย้ำเรื่องคำว่าราคาขายไว้ นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็หาได้โดยการเอา Markup นะคะ หารด้วยราคาขายแค่นี้เอง ซึ่งผลที่ได้นะคะคำว่าอัตราเนาะ ก็จะออกมาในรูปแบบของทศนิยมนะคะ หรือออกมาในรูปแบบของอัตราส่วนร้อยละนะคะ หรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะคะเราไปดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างที่1ค่ะ ตู้เย็นเครื่องหนึ่งนะคะ มีต้นทุนอยู่ที่ 4,000 บาท ถ้าตั้งราคาขายไว้ 5,000 บาท จงคำนวณหาอัตรา Markup เทียบกับต้นทุนสินค้า และอัตรา Markup ที่เทียบกับราคาขาย ข้อนี้ให้เราหา 2 อย่างค่ะ อย่างแรกคือหาอัตรา Markup เมื่อเทียบกับต้นทุนสินค้า นะคะ และอีกข้อหนึ่งก็คือหาว่าอัตรา Markup เมื่อเทียบกับราคาขาย ขั้นแรกก่อนที่เราจะไปหาอัตรา Markup เราต้องหา Markup ก่อนนะคะ โดยการที่จากโจทย์เนี่ยโจทย์กำหนดมาให้ว่า ต้นทุน 4,000 ตั้งราคาขายไว้ 5,000 เพราะฉะนั้น Markup ก็คือเอาราคาขายนะคะไปลบด้วยต้นทุนสินค้า ก็คือเอา 5,000 นะคะ ลบด้วย 4,000 เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ Markup เท่ากับ 1,000 นะคะ เมื่อเราได้ Markup แล้วจากนั้นเราก็เอาไปหาอัตรา Markup นะคะ อย่างแรกที่เราต้องหาก็คือ หาเมื่อเทียบกับต้นทุนสินค้า ข้อนี้เนี่ยต้นทุนตู้เย็นตั้งไว้ที่ 4,000 บาทนะคะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่เราต้องหาก็คือหาอัตรา markup เมื่อเทียบกับราคาขาย ซึ่งราคาขายเราตั้งไว้ที่ 5,000 บาทหาทีละอันนะคะ อันแรกหาอัตรา markup เมื่อเทียบกับต้นทุนสินค้าก่อนนะคะ โดยการเอา 1,000 ก็คือ markup ที่เราเพิ่งหาได้เมื่อสักครู่นะคะ มาหารกับราคาต้นทุนสินค้าก็คือ 4,000 บาท เพราะฉะนั้นเมื่อเราคำนวณออกมาแล้วก็อยู่ที่ 0.25 หรือคิดเป็นร้อยละ 25 หรือ 25% นั่นเองนะคะ อีกข้อหนึ่งที่โจทย์ต้องการทราบนะคะ คืออัตรา markup เมื่อเทียบกับราคาขายนะคะ ข้อนี้เนี่ยตั้งราคาขายไว้ที่ 5,000 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นอัตรา markup ก็คือเอา markup 1,000 ที่เราหาได้นะคะ มาหารด้วยราคาขายที่โจทย์ตั้งไว้นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้เท่ากับ 0.20 นะคะ คิดเป็นร้อยละ 20 หรือว่า 20% นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นเรื่องของอัตรา markup นะคะ เรื่องต่อไปนะคะที่จะทบทวนในวันนี้ก็คือเรื่องของกำไรสุทธินะคะกำไรสุทธิคืออะไรกำไรสุทธิเนี่ยเป็นกำไรที่แท้จริงที่ผู้ดำเนินกิจการค้าขายได้รับ นะคะเป็นกำไรสุทธิแล้วเนาะสูตรโดยทั่วไปที่เราสามารถหาได้นะคะกำไรสุทธิเราหาได้จากการเอา markup นะคะลบกับค่าใช้จ่ายในการดำเนินการทั้งหมดนะคะหรือ markup หาได้จากการเอาค่าใช้จ่ายในการดำเนินการบวกกับกำไรสุทธิก็คือมันสูตรเดียวกันนี่แหละค่ะนักเรียนแต่มันแค่สลับข้างสมการเท่านั้นเองนะคะ อย่างเช่นไอ้แถบสีเขียวนี่ใช่ไหม กำไรสุทธิเท่ากับ markup ลบค่าใช้จ่าย ถ้าเราหาค่าใช้จ่ายเอ้ยขอโทษ ขออภัย ถ้าเราหา markup นะคะถ้าเราหา markup ตรงนี้เนาะเราก็แค่ย้ายค่าใช้จ่ายฝั่งเนี้ยไปบวกกับกำไรสุทธินั่นเองสองสูตรนี้จริงๆก็คือสูตรเดียวกัน แต่แค่เป็นการย้าย ข้างสมการเท่านั้นเองนะคะ อีกอันนึงค่ะ ราคาขายเราหาได้จากเอาต้นทุนสินค้า นะคะบวกกับค่าใช้จ่ายในการดำเนินการบวกกับกำไรสุทธินะคะ เราก็สามารถหาราคาขายได้ อย่าลืมว่าในการดำเนินการธุรกิจทุกอย่างนะคะ นอกจากต้นทุนสินค้า นอกจากกำไร อย่าลืมค่าใช้จ่ายในการดำเนินการต่างๆ อาทิเช่น ถ้าเราจะพูดถึงค่าใช้จ่ายในการดำเนินการ สมมุติว่าเราต้องมีการขนส่งถูกไหมคะ หรือบรรจุภัณฑ์อะไรพวกนี้ค่ะ มันอยู่ในเรื่องของการดำเนินการทั้งสิ้นนะคะ เราไปดูตัวอย่างกัน ครูให้เป็นตัวอย่างที่ 2 ก็คือต่อเนื่องจากตัวอย่างที่แล้วนะคะ วันนี้เราก็จะรันตำแหน่งตัวอย่างไปเรื่อยๆเนาะ สินค้าชนิดหนึ่ง สินค้าชิ้นหนึ่งนะคะ มีต้นทุนอยู่ที่ 1,200 บาท มีค่าใช้จ่ายในการขาย 150 บาทนะคะ ถ้าขายสินค้าในราคา 1,850 บาท จงหากำไรสุทธินะคะ จงหากำไรสุทธิ เรามาดูก่อนสูตรที่เรามีตอนนี้ มีคำว่าราคาขายนะคะ มีต้นทุนสินค้า มีค่าใช้จ่ายในการดำเนินการ แล้วก็มีคำว่ากำไรสุทธิ ตอนนี้สิ่งที่เราต้องการคือกำไรสุทธิใช่ไหมคะ เดี๋ยวครูจะขอจัดรูปสมการใหม่ก่อน เมื่อเราต้องการกำไรสุทธิ แสดงว่ากำไรสุทธิจะต้องเป็นตัวที่อยู่เดียวๆ ถูกไหม แล้วนักเรียนก็ย้ายทุกอย่างไปเลยค่ะ ย้ายทุกอย่างโดยตั้งราคาขายไว้ แล้วก็เอาต้นทุนก้อนนี้ย้ายไปลบ เอาค่าใช้จ่ายในดำเนินการย้ายไปลบ นะคะ เราก็จะได้กำไรสุทธินะคะ เท่านั้นเอง มาดูเริ่มต้นราคาขายก่อนนะคะ ราคาขายเราตั้งไว้ที่ 1,850 บาทนะคะ ต้นทุนตั้งไว้ที่ 1,200 บาท ค่าใช้จ่ายในการดำเนินการต่างๆ จากโจทย์ในกำหนดให้มาก็คือ 150 นะคะ เพราะฉะนั้นกำไรสุทธิของสินค้าชิ้นนี้ก็คือ 500 บาทนั่นเองนะคะ ค่ะ เราก็ไปดู ข้อต่อไปนะคะ ตัวอย่างในข้อนี้นะคะ ตัวอย่างที่ 3 ต่อเนื่องกันเลยนะคะ หากำไรสุทธิเช่นเดียวกันนะคะ จากโจทย์เขาบอกว่าเครื่องปรับอากาศเครื่องหนึ่งมีต้นทุนอยู่ที่ 35,000 บาท มีค่าใช้จ่ายในการขาย 15% ของต้นทุน เอาละโจทย์ไม่ได้บอกมาเป็นตัวเลข ไม่ได้บอกมาเป็นจำนวนบาท บอกมาว่า 15% ของต้นทุน นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมีการคำนวณ 2 รอบเนาะ ถ้าตั้งราคาไว้ที่ 42,000 บาท จงหากำไรสุทธินะคะ อย่างแรกกำไรสุทธิของเราเนี่ยต้องมาดูก่อนว่า markup ที่เราใช้นะคะเท่าไหร่ แล้วก็ค่าใช้จ่ายดำเนินการเนี่ยเท่าไหร่นะคะ ไปดู markup ของเราก็คือเริ่มต้นที่เราตั้งราคาขายไว้ที่ 42,000 บาท ถูกไหมคะ เรามีต้นทุนอยู่ที่ 35,000 บาท เพราะฉะนั้น markup ของเครื่องปรับอากาศเครื่องนี้ก็คือ 7,000 ตอนนี้เราได้ markup แล้วนะ พอเราได้ markup เสร็จแล้วต่อไป เราต้องเอาไปลบกับค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน ซึ่งข้อนี้ไม่ได้กำหนดมาเป็นจำนวนตัวเลข บาท แต่บอกมาว่าเป็น 15% ของต้นทุน คำว่า 15% ของต้นทุน หมายความว่าเราก็ต้องเอา 15 ส่วน 100 ไปคูณกับต้นทุน ถูกไหมคะ 15% ก้อนนี้นะคะนักเรียน ก็คือเศษ 15 ส่วน 100 ไปคูณกับ 35,000 ก็คือคูณกับราคาทุนนั่นเอง เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายในการดำเนินการทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 5,250 บาท นะคะ เพราะฉะนั้นกำไรสุทธิเราก็เอา markup ที่เราหาได้เมื่อสักครู่เนี่ยนะ 7,000 เนี่ยนะ มาลบกับค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานทั้งหมด 5,250 บาท เพราะฉะนั้นกำไรสุทธิข้อนี้ก็คือ 1,750 บาทนั่นเองนะคะ เอาละไปต่อ วันนี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่จะเพิ่มเติมให้นักเรียนนะคะ มี Markup ก็ต้องมี Markdown ค่ะ Markdown เกิดขึ้นเมื่อไรเกิดขึ้นเมื่อ สินค้าชนิดนั้นนะคะ มีการตั้งราคาที่สูงเกินไปอาจทำให้เราจำหน่ายไม่ได้ นะคะ จึงมีการปรับลดราคาขายลงมา ส่วนที่ลดราคาลงมาเนี่ยเราเรียกว่า Markdown นั่นเอง หรือนอกจาก ปัญหาที่เราตั้งราคาสูงเกินไปจนทำให้จำหน่ายไม่ได้ อาจจะเป็นในเรื่องของสินค้าชนิดนั้น มีการตกรุ่นตกยี่ห้ออย่างเช่นในช่วงเนี้ย ถ้าเราจะพูดถึงเรื่องที่กำลังดังอยู่ก็คือ iPhone ใช่ไหมพาดพิงได้ปะเนี่ย <laughs> โทรศัพท์ชนิดหนึ่งแล้วกันเนาะ ใช่ไหมคะเมื่อมีการปรับเปลี่ยนสินค้าหรือมีสินค้าชนิดใหม่ขึ้นมาทดแทน นะคะหรือเมื่อมีการ ตั้งราคาที่มันสูงเกินไป จึงทำให้เราอาจจะขายสินค้าชนิดนั้นไม่ได้นะคะจึงมีการ mark down mark down ก็คือเป็นการปรับลดราคาขายลงมาทีนี้เราก็มาดูวิธีการคำนวณ mark down กันนะคะ วันนี้สูตร mark down นะคะสูตร mark down ที่เราจะใช้หลักๆเลยเอาราคาเดิมลบกับราคาขายใหม่แค่นี้เองค่ะได้แล้ว mark down จบไหมจบแล้วนะ mark up เนี่ยเป็นเรื่องของการบวกบวกบวกส่วนใหญ่เนาะแต่ mark down ก็คือจะเป็นเรื่องการลบตามชื่อเลยค่ะ up เพิ่ม down ลด up เพิ่ม down ลด up บวกขึ้น down ก็คือลดลงหรือลบออกนะคะ หาอัตรา mark down เทียบกับราคาขายขั้นแรกเราก็ต้องหา mark down ก่อนพอเราได้ mark down เสร็จแล้วเราก็เอามาหารด้วยราคาขายเดิม นะคะหรือว่าถ้าโจทย์ต้องการให้เราหาอัตรา mark up ขอโทษค่ะ หาอัตรา mark down เมื่อเทียบกับราคาขายใหม่เราก็แค่หา mark down ก่อนแล้วก็นำไปหารกับราคาขายใหม่เท่านั้นเองนะคะคล้ายๆกับสูตร mark up นะคะ ต่อไปเราไปดูสักหนึ่งตัวอย่างนะคะสักหนึ่งตัวอย่าง ตัวอย่างนี้ต่อเนื่องไปเลยนะคะเป็นตัวอย่างที่4นะคะร้านค้าปิดราคาขายพัดลมไว้เครื่องละ 1,200 บาท ต่อมาปิดราคาขายใหม่เป็น800 บาทแสดงว่าทำไมคะ ตอนแรกเขาตั้งไว้ 1,200 ใช่ไหม แล้วก็ประกาศขายใหม่ด้วยอาจจะเป็นอย่างที่ครูบอกค่ะพัดลมชนิดนี้อาจจะ มีการปรับเปลี่ยนรุ่น จึงทำให้รุ่นนี้ตกรุ่นก็เลยต้องมีการลดราคาปรับราคาลงหรือ ตอนแรกเนี่ยอาจจะตั้งราคาสูงเกินไปจนทำให้ขายสินค้าชนิดนี้ไม่ได้ นะคะก็เลยต้องมีการปรับลดราคาลงนะคะเป็น800 บาทข้อนี้ให้คำนวณหา3อย่างค่ะข้อแรกให้หา markdown ข้อที่2ให้หาอัตรา markdown เมื่อเทียบกับราคาขายเดิม ราคาขายเดิมของเครื่องนี้คือเท่าไหร่คะ 1,200 บาทและข้อ3คือหาอัตรา markdown เทียบกับราคาขายใหม่ ราคาขายใหม่ก็คือ800 บาทนะคะเราไปหาทีละข้อ นักเรียนไม่ต้องลอกโจทย์ซ้ำนะคะแต่อันนี้คุณครูยกไปให้นักเรียนเห็นโจทย์ชัดๆเนาะ ข้อ1ครูทำสีแดงไว้ให้นักเรียนดูดีๆนะ มันเป็น3ข้อย่อยนะคะนักเรียนไม่ต้องลอกโจทย์ซ้ำนะ ขั้นแรกหา markdown ก่อนนะคะ markdown เราก็จะหาได้จากเอาราคาขายเดิมลบราคาขายใหม่ เดิมขายอยู่ที่ 1,200 บาทนะคะราคาขายใหม่ขายอยู่ที่800 บาทเพราะฉะนั้น markdown ของพัดลมก็คือ400 บาท นะคะ อันนี้คือคำถามแรก คำถามที่2เนี่ยถามเกี่ยวกับอัตรา markdown เมื่อเทียบกับราคาขายเดิม สูตรก็คือว่าเอา markdown ใช่ไหมคะ หารด้วยราคาขายเดิม markdown คือ 400 ที่เราคำนวณไว้ตั้งแต่ข้อ 1 นะคะ ราคาขายเดิมคือ 1,200 ตัดทอนเลยค่ะ 0 ตัด 0 0 ตัด 0 หารออกมาแล้วได้ 0 จุด มันเป็นทศนิยมที่ไม่ลงตัวค่ะนักเรียน 3 3 3 3 3 ไปเรื่อยๆนะคะ โดยหลักการทางคณิตศาสตร์เราจะตัดอยู่ที่ประมาณ 2 ตำแหน่งก็ได้นะคะ หรือถ้าคิดเป็นร้อยละเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 33.33333% หรือร้อยละ 33.333 เท่านั้นเองนะคะ ประมาณนี้เนาะ อ่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ อัตรา markdown เมื่อเทียบกับราคาขายใหม่ เราก็ใช้สูตรเลยค่ะ อัตรา markdown ที่เราหาได้นะคะ markdown ที่เราหาได้ก็คือ 400 นะคะ ราคาขายใหม่ที่ร้านตั้งก็คือ 800 ตัดทอนเลยชึบๆก็คือครึ่งหนึ่งนั่นเองเนาะ 0.5 นะคะ หรือคิดเป็น 50% นะคะ หรือร้อยละ 50 นั่นเองนะคะ วันนี้ก็คุณครูทวนเรื่องเก่านะคะ เรื่องของ Markup แล้วก็เพิ่มเติมให้ทบทวนในเรื่องของกำไรสุทธิ แล้วก็วันนี้นักเรียนได้เรียนรู้เพิ่มในเรื่องของ Markdown นั่นเองนะคะ สูตรต่างๆที่วันนี้คุณครูให้นักเรียนจำสูตรเหล่านี้ไว้เนาะ เดี๋ยวยังไงในช่วงสอบปลายภาคเราต้องเจอกับการใช้สูตรพวกนี้แน่นอนนะคะสำหรับในชั่วโมงนี้อย่าลืมบันทึกลงสมุดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นคะแนนเพิ่มเติมก่อนที่เราจะได้ทำการสอบปลายภาคนะคะ แล้วก็เดี๋ยวในสัปดาห์หน้า คุณครูจะมาสรุปให้นักเรียนทราบอีกครั้งหนึ่งกับการสอบปลายภาคว่าเราจะทำการทดสอบในเรื่องอะไรบ้างนะคะสำหรับชั่วโมงนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ